เอาแหละในที่สุดก็มาถึง part สุดท้ายของ Mary Skelter แล้วก็ อ้าย เป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆเลยนะตั้งแต่แบบช่วงปีที่แล้วยันถึงตอนนี้นะก็มา part สุดท้ายเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะก็คงจะคิดถึงซีรีส์นี้ไปอีกนานแสนนานเลยนะมา Mary Skelter Nightmare โอ้โห
あー、たりー。
ชื่อตอนแม่ง ไปเหนื่อยจังเลยเว้ยเฮ้ยขี้เกียจที่จะเดินเล่นนะนะถ้าเป็นเฉพาะชาลอตแล้วก็นะจะคงไม่มาแล้วแหละเฮ้ยอยากจะกลับบ้านแล้วก็ไปฝันกลางวันดีกว่า
うん？
หา
いやー、皆さんお疲れ様っす。
ไอ้ทุกคนวันนี้ลำบากกันแย่เลยนะเฮ้ยขนเยอะแยะเลยเนี่ยต้องซ่อนแล้วสิยังจะซ่อนอีกเหรอ
岩をどかすの大変だったっすね。さすがに疲れたっすよ。
เฮ้ยขยับหินก้อนนั้นนี่ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
お前はほとんど応援しかしてなかったろうが。
เฮ้ยที่เธอทำก็แค่แดบให้กำลังใจไม่ใช่หรือไง
いち、に、さん。
หนึ่งสองสาม
総勢しちにんでようやくあの大きな岩をどかせたのね。
แต่ว่าต้องใช้พวกเราตั้งเจ็ดคนเลยนะที่แบบขยับหินก้อนนั้นน่ะ
いつの間にかだいぶ大所帯になってたっすね。
นี่แบบว่าพวกเรามีคนเยอะขนาดนี้ตั้งแต่มาตอนไหนกันแน่เนี่ย
ですが、皆さんで力を合わせたおかげで道を塞いでいた岩を取り除けました。これで通行もだいぶ楽になるはずです。
แต่ยังไงก็ตามเถอะค่ะด้วยพลังสามัคคีของทุกคนแล้วพวกเราก็เลยสามารถเข้าข้ามอุปสรรคได้ค่ะตอนนี้ก็ทำให้การสำรวจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
あんな岩、最初から俺を呼んでればちゃちゃっとどけてやってたのにな。見ろ、この力仕事特化型の肉体を。
แต่ว่าเจ้าหินตัวน้อยๆนั่นน่ะถ้าไม่เรียกฉันมาเนี่ยก็นะนี่จะง่ายขึ้นมากเลยนะเนี่ยดูนี่กล้ามมัดๆของฉันน่ะ
わあ、
อ๋อ
すごい筋肉ですね。鍛えてらっしゃいますね。
เป็นเพราะกล้ามที่น่าประทับใจมากเลยครับดูเหมือนว่าคุณจะออกกำลังมาดีเลยสินะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
いろいろあったが今の生活を思えば、あの時あいつらを信じて正解だったんだな。
แต่ว่าด้วยพละกำลังที่แบบว่าฝึกมาทั้งหมดนี่ว่าแล้วเชียวแต่ว่าเชื่อใจพวกเขานี่ถือว่าถูกแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
若者たちは元気でいいな。
แหมวัยเยาว์นี่ร่าเริงกันดีจริงเลยนะ
というか、私まで力仕事に駆り出されるとは思わなかった。
แต่อย่างว่านะฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะได้เห็นวันที่แบบว่าเหล่ารุ่นวัยเยาว์นี่จะได้โผล่ต่อหน้าน่ะ
それを言うなら俺もだぜ。
โอ้ยพูดอย่างนั้นนี่ตูเหมือนกันเฟ้ย
こちとら頭脳労働専門なんだがな。
ตอนนี้เหมือนกับว่าพวกเราเป็นมันสมองของปฏิบัติการ
師匠、腰でも痛めたんすか？
อ่ะหัวหน้าแต่ว่าปวดหลังอีกแล้วเหรอ
腰どころか
ไม่ใช่แค่หลังแต่ทั้งร่างกายเลยเว้ย
全身バキバキだぜ。
เออ
明日は筋肉痛だな。
กินได้สลมองเท่งแน่
もっと運動した方がいいっすよ。
ออกกำลังกายเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะ
岩をどかす以外にも力仕事はあるんすから。
อย่างน้อยก็แบบว่าออกกำลังกายทางกายภาพเพื่อให้แบบว่ามันเข้าที่เข้าทางน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ พาทุกคนมาเพื่อขยับหินก้อนใหญ่นั่นสินะ แล้วก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะพูดยังไงดีกับที่แบบว่าทำงานอย่างสามัคคีน่ะ ว่าจะใหญ่โตขนาดนี้น่ะ เอ้ย อย่างน้อยฉันก็หลบได้แล้วโดยที่ไม่ขอขอให้ช่วยเหลือน่ะฉันเกลียดที่ต้องปฏิเสธพวกเขาน่ะ แหมน้อง ตอนนี้ก็ซ่อนตัวต่อไปแล้วก็รอพวกเขาผ่านไป
あれ？
เอ๊ะ
どうかしたの？
มีอะไรเหรอ
なんか今、そこの茂みに何かいたような。
เหมือนว่าเหมือนจะเห็นอะไรในพุ่มไม้ตรงนั้นนะ ใหญ่เธอนี่เห็นเจ็บคมจริง
ま、気のせいっすかね。
ฮะ บางทีอาจจะจินตนาการเองก็ได้
はあ、
เฮ้ย
やっと行ったか。
ในที่สุดก็ไปแล้ว
どう
ย้ายนั่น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 
そんなところに隠れていたの？
ซ่อนอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยฮะ
相変わらず引っ込み思案ね。
แล้วรู้สึกเขินอายอยู่หรือไง
う、うるせえ、余計なおせっかいです。
เอ้ยหุบปากไปเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของคุณซะหน่อย
俺、私は
แต่ฉันเอง
用事があるから、その。
ก็ยุ่งเหมือนกันนะแต่เออ
もう
อ๋อ
仕方のない子ね。
ช่วยไม่ได้นะ
早く打ち解けてくれるといいんだけど。
เฮ้ย หวังว่าเธอจะออกมาจากเปลือกภายนอกสักทีนะ
待ち合わせ場所はまだ先か。
เฮ้ย สถานที่นัดพบยังอยู่ห่างไกลเสียนะเนี่ย
遠すぎだろ、くそ。
โอ้ย ลำบากลำเบนจริง
お、メアリーだ。
อ๋อ แมรี่นี่ นี่
って、
จะตกใจอะไร
なんだ、
อะไรกัน
光くん。
ฮิคาริเองเหรอ
いきなり声かけるからビビっただろうが。
อยู่ๆก็เปล่งเสียงออกมาตกใจหมดเลยเนี่ย
こんなとこで会うなんて奇遇だね。
แหม บังเอิญจังเลยนะที่เห็นเธอมาวิ่งตรงนี้น่ะ
まあな。
เออ ก็นะ
おう、なんだメアリーじゃねえか。
โอ้ อะไรกัน แมรี่เองเหรอเนี่ย หมอนี่ก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย ทำไมทุกคนอยู่ในพื้นที่ของฉันเนี่ย จะไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรกับเรื่องนี้เลยนะ
はーい、
ไฮ
メアリーじゃないの。
แมรี่ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ご機嫌いかが？
แบบว่าเป็นไงบ้าง
え、
เอ๊ะ
はい、ご、ご機嫌どうも。
เออ อ่ะ ก็ เออ เออ สบายดีค่ะ หวัดดี
相変わらず挙動ってるね。
ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
こら、楓。あまりからかうものじゃない。
ไม่เอาน่าใครเด้อย่าหยาบคายสิ
からかってないっての。
ไม่ได้หยาบคายหรอกนะ
見てて可愛いから絡んでるだけだもん。
ก็แค่คิดว่าตอนที่เธอเขินอายมันน่ารักขนาดไหนน่ะ
それをやめろと言っているんだろうが。
ก็นั่นแหละขอให้หยุดเถอะนะ
メアリー、
แมรี่
これからどっか行くの？
จะไปที่ไหนกันเหรอ
ああ、
อ๋อ
うん。
อืม
シャーロットと待ち合わせしてんだ。
ชาลอตมีเรื่องอะไรจะบอกฉันน่ะ
へえ、そうなんや。
เอ๊ะ งั้นเหรอเนี่ย
メアリーはシャーロットと仲ええな。
แบบว่าจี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 อะไรกับชาลอตสินะ ทำไมหมอนี่นี่ชอบทำตัวแปลกตลอดเวลาเลยวะเนี่ย เฮ้ย
私たちもメアリーと仲良くなりたいんだけど、あんまり会う機会もないでしょ。こうして偶然会えてラッキーだったな。
พวกเราเนี่ยอยากจะเป็นพวกเราน่ะอยากสนิทกับแมรี่มากเลยนะ แต่ว่าไม่ได้เจอกันเลยสักทีน่ะ โชคดีจริงๆนะที่แบบเจอกันที่นี่น่ะ
いや。
เออ <laughs> ก่อนนะแมรี่นี่ชอบ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเจอคนเยอะๆนะเออ
お前って引きこもりだからな。
เฮ้ย เธอนี่มันนะ
そこはインドア派って言え。メアリーは慣れないうちは引っ込み思案だけど、本当はいい子なんだよ。
แมรี่น่ะอาจจะดูเขินๆตอนแรกนะ แต่ว่าเธอเป็นคนดีนะ ฉันเนี่ยนะคนดี อย่ามาพูดต่อหน้าป่าฉันเลยนะ ตอนนี้ฉันก็เขินแล้วนะเนี่ย
もしよければ今度一緒にお茶でもしようよ。美味しいお菓子でも食べながらさ。
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็นะ มาร่วมแบบว่าจิบน้ำชากับพวกเราไหมล่ะ เดี๋ยวพวกเราแบบว่ามีขนมให้ด้วยนะ
う、うん。
เออเออ
時間があれば。
ถ้ามีเวลานะ
じゃ、俺たちはこっち行くから。またな。
ฉันก็รู้แล้วที่ว่าพวกเราจะเจอพวกเราที่ไหนน่ะ ไว้เจอกันนะ เฮ้ย
やっぱ人と話すのは疲れるぜ。
กะแล้วเชียวคุยกับคนนี่เหนื่อยจริงๆเลย
この後は誰にも出くわさなきゃいいけどな。
หวังว่าจะไม่มีใครมาเพิ่มอีกนะ
にしても俺が優しいだ？
แต่อย่างว่าแหละ พวกเขาคิดว่าฉันเป็นคนดีงั้นเหรอ
ものは言いようだな。
เออ เอาเถอะถือว่ารับได้นะ
は
เฮ้ย
あ、
เฮ้ย
やっと着いたぜ。
ในที่สุดก็ถึงสักที
ここだな、
ที่นี่สินะ
シャーロットとの待ち合わせ場所は。
ที่ชาลอตนัดให้พบกันน่ะ
シャーロットはどこに？
แล้วชาลอตอยู่ที่ไหนเก๊ะอะไรกันวะเนี่ย พวกเหล่าสาวบรอดเวย์เดนอยู่ที่นี่หมดเลยเหรอเนี่ย นึกว่าชาลอตชวนแค่ฉันคนเดียวสิ บ้าเอ้ย จะเดินไปแบบสนิทสนมก็ไม่ได้ด้วยสิ หันหลังกลับไปก่อนที่ใครจะเห็นฉัน
あら、メアリー。
来てくれたのね。
อาล่ะแมรี่ มาถึงแล้วสินะ ป่าเอ๋ยจะคุยกับฉันสิเว้ย เออเออ
うん。
メアリーもこっちに来なよ。
แมรี่มาตรงนี้สิ
みんなで一緒におしゃべりしましょう。
แต่ว่ามาอยู่กับทุกคนเถอะนะ
あ、メアリだ。
อ่าแมรี่นี่ยาโฮ
ヤッホー。おお、我の魔王っぷりに引き寄せられ、また一人迷える子羊がやってきたというわけだにゃ。
เอ้าแต่ว่ามีอีกคนแบบว่าเข้ามาในฐานของจอมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่แกนะเว้ยเธอเป็นบ้าชัด
え、なになに、
เอ๊ะอะไรอะไรเหรอ
メアリーも来たの？
แมรี่มาด้วยงั้นเหรอ
へえ、偶然ね。
เอ๊ะบังเอิญจังเลยนะ
私たちも今来たところなのよ。ねえ。
พวกเราเองก็เพิ่งจะมาถึงเองนะใช่ไหมล่ะ
はい、
อ่า
親指姉様とネムちゃんと一緒にお散歩していたら、ちょうど皆さんが集まっていたので。
กำลังเดินเล่นกับท่านพี่โอยายูบิกับเนมุอยู่เลยแล้วแบบว่าทุกคนก็มารวมตัวกัน
うん、
เออ
大集合。
คนเยอะแยะ
確かにこうしてみると、決色少女大集合ですわね。
ก็ใช่อะนะ ดูจากทุกคนแล้วนี่บรอดเบเดนหมดเลยนะเนี่ย หมายถึงอดีตบรอดเบเดนเว้ย ตอนนี้ก็แค่เด็กสาวปกติอะ
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
私たちは正確には元決色少女よ。だからこれはただの女子の集まりよ。
ต้องให้บอกกี่ครั้งเนี่ยว่าตอนนี้ว่าพวกเราเป็นแค่อดีตบรอดเบเดนนะ ที่ตอนนี้น่ะก็แค่แบบว่าการรวมตัวกันปกติ เอออะไรกัน เธออ่านใจฉันได้กันเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
元でも何でも細かいことはいいじゃないですか。
จะอดีตหรือไม่ ใครจะไปสนกันละเจ้า
あなたはあなたで大雑把すぎると思うけれど。
ฉันคิดว่าคนอย่างเธอเนี่ยนะต้องจดไว้สำคัญเลยแหละ
急にみんな集まってきて賑やかになったね。
ตอนนี้ทุกคนก็มาด้วยกันแล้วก็ถือว่ามีชีวิตชีวาดีนะ
元決色少女ばかりのメンツでよくこんなに集まったな。
ไม่อยากรู้เลยเนี่ยว่าผมจะได้เห็นแบบว่าทุกคนมารวมตัวกันแบบนี้น่ะ
ほんと、
จริงเหรอ
ジャックさん以外は全員だもんね。
ทุกคนยกเว้นคุณแจ็คกันนะ ทุกคนแต่ว่าแจ็คเอ้ย ไอเด็กผู้ชายคนนั้นนี่คงเป็นอะไรที่อยู่หลังฉากสินะ
この天然ハーレム体質男め。
นี่มันจะอะไรอะไรมากกว่านี้อีกวะเนี่ย
ちょっと聞こえてるよ。
เดี๋ยวก่อนได้ยินนะเว้ย
だったら聞こえなかったふりしてろよ。
ถ้างั้นก็ทำเป็นไม่ได้ยินสิฟ้า
相変わらずひねくれてるな。
เฮ้ยยังพูดจาโหดร้ายเหมือนเดิมเลยนะ <chuckles>
思ったことを言っただけだろ。
ก็รับมันไปก็ได้นี่นะ
もっと素直になっちゃえば楽だよ。
เฮ้ย ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะ
この間もみんなで写真撮るのを最後まで断ろうとしてたんだって？
เห็นว่าแอบออกมาถ่ายภาพวันก่อนด้วยนะ
う、うるせえよ。
ปากไปเลยเฟ้ย
そんなの俺の勝手だろ。
ใครจะไปรู้แล้ว ใครจะไปรู้เราว่าวิธีจะโพสท่าในภาพยังไง หรือว่าต้องยืนตรงไหน แล้วแบบอะไรอะ โอ๊ย เก็บพวกแบบว่าสองง่ามสองดีจริง
メアリーったら相変わらずなんだから。
แมรี่แล้วก็นะไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
そんな素直じゃないところも含めて可愛い妹なのよね。
ถึงแม้เธอจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดตรงจากใจเท่าไหร่ แต่ว่าฉันก็ยังรักน้องสาวของฉันอยู่นะ เดี๋ยว ฮะ
<laughs>
<chuckles>
わかる？
เข้าใจใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะอลิสไปเขาไปเป็นน้องสาวเธอตอนไหน
そ、そんなことよりシャーロット、
อย่างก็ตามเถอะนะชาร์ลอต
用事があるんだろ。さっさと行こうぜ。
เรียกพวกเรามาไม่ใช่เหรอ เราเข้าเรื่องกันเถอะนะ
どこに行くの？
จะไปที่ไหนเหรอ
ちょっと千秋くんのところにね。
แต่ว่าจะไปที่ของชิยากิน่ะ
そっか。
อ๋องั้นเหรอ
こんな風にみんなが集まることなんて珍しいから、もっと一緒にいたかったな。
แบบว่ามันหาเวลาได้ยากที่เราจะอยู่ด้วยกันนะเนี่ย หวังว่าจะได้แบบเจอหน้ากันอีกนะ
機会はまたいつでもあるわよ。
คิดว่าคงได้เจอกันเร็วๆนี้แหละ
今度はみんなでお茶会を開いても楽しそうね。
ก็คิดว่าดีเหมือนกันนะที่เดี๋ยวจะได้ปัดจัดนัดจัดปาร์ตี้น้ำชาน่ะ
その時はメアリーとシャーロットも招待するから、ぜひ来てね。
พอถึงเวลานั้นแล้วอยากจะชวนชาร์ลอตกับแมรี่มาด้วยนะ หวังว่าจะเจอกันนะ
ええ、楽しみにしているわ。ね、メアリー。
อ่า ตั้งหน้าตารอเลยนะ นะ ใช่ไหมแมรี่
う、うん。
เออ เออ
なんだろうな。こいつらと一緒にいる俺って存在が未だに異質なものに思える。
ทำไมถึงยังรู้สึกว่าฉันยังยังไม่ค่อยเข้ากับทุกคนเท่าไหร่นะ
正直、こんな風にみんなで楽しそうにしてる光景を見て、羨ましいとか思ったこともあった。
พูดตรงๆแล้ว ฉันน่ะเคยอิจฉานะกับคนที่แบบว่าได้มีเพื่อนอย่างฉันทำ
でも
แต่ว่า
今ならわかる。
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วแหละ
俺にはこういうのは向いてない。
ความรู้สึกเหงาๆที่รู้จักนี่ไม่ใช่เพื่อนฉันนะ
みんな本当は言いたいこと、やりたいこと、不平不満、そういうのがあっても我慢していたんだ。相手を傷つけないように気を使ったり、相手に嫌なことを言われても怒らずに笑って受け入れたり、こんなに大勢の人間が一緒に行動するんだから、そういう気遣いがなきゃそりゃうまくいかねえよな。
หัวฉันก็แล่นไปทั่วเลยนะที่แบบว่าต้องแบบว่าคอยคิดกับคนพวกนี้ตลอดอะ
こいつらと過ごすうちに、みんながそういう風に努力して、仲良くしているんだって分かった。
ได้เข้าใจเลยว่าการใช้เวลากับคนพวกนี้นี่ทำให้แบบรู้สึกเลยว่าพวกเขาพยายามอย่างมากเลยนะที่แบบว่าคนยังคงอยู่ความเป็นมิตรกันได้น่ะ
でも
แต่ว่า
俺には無理だ。
อย่างฉันนี่ไม่ไหวหรอก
仲間が大事。
เพื่อนน่ะสำคัญ
傷ついてもお互いを理解し合う。
พวกเขาก็คอยยืนอยู่เคียงข้างเธอ
倒れても仲間のために立ち上がる。
ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนพวกเขาก็คอยอยู่เคียงข้าง
こいつらはそういうのがちゃんとできるんだ。
ถ้าเป็นพวกเขาก็ก็คงทำอย่างนั้นได้แหละ
だけど
แต่ว่า
俺にはそんなことできない。
อย่างคนอย่างฉันน่ะทำไม่ได้น่ะ
それよりも一人の部屋で目をつぶってた時に現れる
ยังไงซะอย่างฉันนี่อยู่ในห้องคนเดียวยังจะโอเคกว่านะ
自分の世界の方がずっと好きだ。
แล้วก็แบบว่าไปฝันหวานอย่างที่ฉันชอบน่ะ
だからといってみんなのことが嫌いなわけじゃねえけどさ。
แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะเกลียดคนนะ
玉の一人が好きなやつがいるように、玉の仲間が好きなやつがいたっていいと思うんだよな。
ก็แค่แบบว่าต้องการเวลาส่วนตัวเท่านั้นเองน่ะ ก็แบบว่าไม่เห็นเป็นไรที่แบบว่าจะเลือกแล้วก็ เอ่อ ที่แบบว่าจะตอนไหนก็ได้อะ
俺は小さな町でマッチを売ってるくらいの世界、四畳半くらいの広さが一番幸せで性に合ってたんだ。
อาศัยอยู่ เคยอาศัยอยู่ในตรอกขายไม้ขีด แล้วแต่จะแบบว่าหาความสุขด้วยตัวเองได้น่ะ
けど
แต่ว่า
いつかはこの広い世界が心地いいって感じる日も来るのかな。
หวังว่าวันนั้นที่ฉันจะรู้สึกแบบสบายใจสักทีจะมาถึงนะ
メアリー、
แมรี่
どうしたの？
มีอะไรเหรอ
ぼーっとして。
เหม่อขนาดนั้นน่ะ
ん
เอ๊ะ
あ、
อ๋อ
いや別に。
เอิมเปล่าไม่มีอะไร
そう？
งั้นเหรอ
大丈夫ならそろそろ行きましょうか。
ถ้าไม่เป็นไรแล้วก็ไปกันเถอะ
おう。
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าฮิตสึอะไรนั่นอยู่ที่ไหนวะนั่นน่ะ โอ้ เฮ้ย เรียบร้อยดีนะเนี่ยเป็นระเบียบดี
こんにちは、千秋くん。
สวัสดีค่ะ ชิอากิคุง
やあ、シャーロットさんにメアリーさん、
เออคุณชาลอตกับคุณแมรี่สินะ
たびたび呼び出してすまないね。
ขอบคุณนะที่แบบว่ามาพบกับผมที่นี่นะ
いえいえ。
แย่แย่
いや、
เออ
はい。
เออค่ะ เอาจริงๆนะ ทำไมหมอนี่นี่ถึงเรียกพวกเรามาพบกันล่ะ พวกเราไม่มีเวลาสักวันนะ
それじゃあ、この間の続きからまた話を聞かせてもらえるかな。
ดังนั้นก็มาคุยกันกับเรื่องก่อนหน้านี้กันเลยไหมครับผม เรื่องที่เคยคุยกันไว้ เดี๋ยว ไอ้เวรนี่ เอาแต่ถามคำถามนั่นแหละ หนังสือประวัติศาสตร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาถามเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องลึกของทุกคนน่ะ เพื่ออะไรกันน่ะ ว่าจะก็เป็น โอ้ย เบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย
あら、
เอาล่ะ
もう飽きちゃったって顔してるわね。
สีหน้าดูเบื่อแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย
え？
เอ๊ะ
ああ。
เอ่อ
何度も同じ話を確認したりすれば飽きても仕方ないね。
ก็แบบว่าคอยตอบคำถาม
協力してくれる君たちには感謝しているよ。
เดิมๆซ้ำๆไปหลายรอบเลยนะ ก็ไม่ขอ ก็ไม่โทษเธอหรอกนะ แต่ว่าฉันขอบคุณนะสำหรับความร่วมมือน่ะ
あ、
อะ
あの
คือ
なんだい？
อะไรเหรอ
ー。よくそんな面倒、あ、大変そうなことやりますね。
แล้วอีแบบว่าไอ้เรื่องน่าเบื่อทั้งหมด เอ๊ย ไม่ใช่สิ เรื่องพยายามหนักทั้งหมดนี้เพื่ออะไรอะ
確かに大変だね。
ก็จริงที่นะลำบากนะ
これは私の使命だと思うんだ。
แต่อันเนี้ยเป็นงานของผมอะนะ
世界を巻き込んだ大きな歴史的出来事を次世代に伝えないわけにはいかないからね。
โลกรุ่นต่อไปอะควรจะรับรู้กับสิ่งที่พวกเรารับประสบการณ์มานะ ทั้งเรื่องแบบการท้าทายกับวัฒนธรรมอะไรพวกนี้น่ะ
でもわざわざ本にしなくたって話して伝えれば。
แต่ว่าจะต้องเอาไปใส่ในหนังสือทั้งหมดเลยงั้นเหรอเนี่ย บอกพวกเขาไม่ได้หรือไงอะ
本という形に残すことに意味があるんだよ。口で伝えただけだと時代が進むにつれて内容が変わっていってしまうことがある。
บอกพวกเขาไปนี่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกน่า อย่างน้อยนี่เราก็ส่งผ่านต่อเรื่องราวของเขาได้โดยการจดลงไปในหนังสือนะ
そうしていつしか歴史ではなく単なる言い伝え、伝説になってしまうんだ。
แล้วนั่นแหละ
それではいけない。
ก็จะเกิดทำ ก็เลยจะทำให้เกิดการบิดเบียนประวัติศาสตร์ขึ้นมา แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าตำนานเล่าขานอะไรกันประมาณนั้นล่ะ
自分たちが見て体験してきたことをかつてあった事実として残すには
แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
本にまとめる必要があるんだ。
ยิ่งแบบว่าพวกเราเข้าใกล้กับใครก็ตามที่รับได้รับประสบการณ์มา ยิ่งเข้าใกล้ความจริงของมันนะ
そ、
เอ่อ
そう
งั้น
ですか。
เหรอ เอ้ย ฟังดูเข้าใจขึ้นมาเลยเนี่ย แต่ไม่เคยแนะนำอะไรมาแต่ว่าเข้าใจแล้วนะ
みんなの協力のおかげで本の内容はだいぶまとまってきたよ。
ขอบคุณการร่วมมือของทุกคนเลยนะ
ただ一つ迷っていることがあるんだ。
ตอนนี้ฉันก็ได้แบบว่าผลิตอะไรที่แบบว่าคุ้มค่ามือแล้วนะ แต่ว่ามันมียังอย่างที่ยังขาดหายไปอยู่น่ะ
迷っていること？
ที่ยังขาดหายไปเหรอ
タイトルをどうしようかと思ってね。
แต่ว่าฉันคิดชื่อไทเทิลนี้ไม่ค่อยออกอะ
今は仮のタイトルとして血の混乱劇という意味でブラッドスケルターの歴史とつけているのだが。
ตอนนี้นี่ฉันกำลังแบบคิดชื่ออยู่แบบประมาณแบบว่าประวัติศาสตร์ของบอสเกลเตอร์อะไรประมาณนี้น่ะกำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ซับไตเติลอะไรแบบมันดูสับสนกว่าเดิมอ่ะ
あー、
อ่า
それはあまりいい印象がないわね。
นั่นฟังดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
そりゃやだ。
เอ่ออันนั้นไม่เอาขอผ่าน
やっぱりな。
ก็กล่าวไว้แล้วเชียวนะ
いくら明るい内容ではないとはいえ、もっといいタイトルはないものか。
เฮ้ยเรื่องราวมันก็ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าตั้งชื่อมันดีได้ก็คงจะดีนะเฮ้ยฟังดูเป็นปัญหาส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เรียกมันว่า Skelter แบบ Random Skelter อะไรก็ได้นะ
あ、
อ๋อ
メアリー？
แมรี่
メ、
เออ
メアリー・スケルター。
Mary Skelter น่ะ
メアリー・スケルターってタイトルはどうだ？
ชื่อแมรี่สเกลเตอร์นะว่าไงล่ะ
ほら、俺が混乱した話でもあったわけだし。
ก็แบบว่าเรื่องทั้งหมดนี่แบบว่าเป็นเพราะฉันเองเลยไม่ใช่หรือไงอ่ะ
あらあら、
อาล่ะอาล่ะ
またおかしなところでスイッチが入っちゃうんだから。
อยู่ๆก็เปิดสวิตช์ขึ้นมาทันทีเลยเหรอจ๊ะ
うん。
เออนี่เธอซาสติกหรือไงเนี่ยป้าเอ้ยฉันควรจะปิดปากไว้ดีกว่า
提案してくれて助かるよ。
ขอบคุณนะที่ช่วยแนะนำน่ะ
でもタイトルは急ぐことでもないから、またゆっくり考えてみようと思う。
ก็ตอนนี้พวกเราก็ไม่ได้อยากจะรีบตั้งชื่อมันนี่คือไว้ค่อยๆคิดก็ได้นะ
タイトルより重要なのは、みんなが歩んできた道なんだしね。
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้างในหนังสือนี่ต่างหากล่ะ
さて、
เอาละ
これでようやくすべての事柄をまとめることができそうだよ。
ตอนนี้ก็เชื่อว่าเป็นทุกอย่างที่แบบว่าพอจะเล่ากันได้แล้วนะ
たくさんの話を聞かせてくれて
ขอบคุณนะที่ช่วยแบ่งเรื่องราวให้น่ะ
ありがとう。
どういたしまして。
อืมยินดีเสมอเฮ้ยในที่สุดได้กลับบ้านสิ
メアリー・スケルターか。
Mary Skelter เหรอ
<laughs>
<laughs>
さすがに個人名だけじゃ意味がわからないか。
บางทีเนี่ยขึ้นเป็นชื่อของเธอนี่ฟังดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
おっと、
โอ๊ะโตะ
本が床に。
ดูเหมือนจะทำหนังสือตรงนี้ตกแฮะ
参考にしていた歴史書か。ん？
หนังสือประวัติศาสตร์ของฉันนี่เอ๊ะหน้านี้มัน
このページは。ああ、
อ๋อ
そういえば、
แต่ว่าไป
似たような名前で、メアリーという名の女王がいたのだったな。
จะเคยมีชื่อถูกตั้งไว้อยู่สินะชื่อแมรี่ที่เป็นชื่อของราชินีที่ที่เป็นชื่อที่ตั้งของราชินีน่ะ
うん。血の女王。
ราชินีของเลือดงั้นเหรอ
メアリー・
ราชินีโลหิตมากกว่ามั้งเออ
スケルター。
Mary Skelter
メアリスケルター。
Mary Skelter เหรอ
うん。
あながち悪いタイトルではないかもしれない。
อืม อาจจะเป็นชื่อนี้ อาจจะเป็นชื่อที่ไม่เลวเลยก็ได้นะ
彼女たち、景色少女は
สาวๆแต่ละคน
それぞれが個性的で、皆どこか
พวกหลอดมอสเรนแต่ละคนนั้น
女王のようなところがある。
ต่างก็มีแต่ว่าเรื่องราวที่ตัวเองนั้นได้เป็นมีความเป็นราชินีของเขาอยู่
そんな血の女王たちが神の塔で織りなす混乱劇。
พวกเขาคือองค์ราชินีแห่งโลหิต คอยแต่ว่าผ่าอุปสรรคมาเพื่อก้าวเพื่อเหยียบเข้าก้าวสู่หอคอยแห่งพระเจ้า
<laughs>
<laughs>
少し詩的すぎるかな。
อาจจะออกมาดีก็ได้นะ ดีจัง ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว
わかったよ、姉さん。
ก็จะเริ่มพี่
すぐ行く。
เดี๋ยวจะไปอย่างนี้แล้วนะ นี่ Mary Skelter Nightmare นะ โอ้ cutscene เป็นญี่ปุ่นเว้ย เออ ก็ตามนั่นแหละครับผม ที่มาของชื่อเกมนะ เออ Mary Skelter นะ เฮียกิทำหนังสือตกแล้วก็ได้อ่านแบบเจอหนังสือประวัติของ เอ่อ ราชินีแมรี่นะ เออ ไอเรื่องของประวัติศาสตร์ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ มันเคย มันมีหรือเปล่านะ ไอเรื่องประวัติของราชินีแมรี่อ่ะ ใครพอจะรู้เรื่องประวัติของราชินีแมรี่ก็บอกผมได้นะ แล้วก็ด้วยเรื่องราวทั้งหมดที่ เอ่อ ก็นะนะใจกลางก็คือแมรี่นะ แล้วแมรี่ก็เลยเสนอชื่อให้ แล้วชิอากิก็แบบว่า เออ ไออ่านเจอประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเป็นราชินีของแมรี่นะ เออ ก็เลยแบบว่าตั้งชื่อ Mary Skelter ตาม เอ่อ เขาเรียกไง ตามคอนเซปต์ที่ เอ่อ เรื่องราวของแต่ละคนที่แบบว่าแต่ละคนก็เป็นองค์ราชินีแต่ละเรื่องราวนะ เออ ผันมารวมตัวกันต่อยหอคอยอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวทั้งหมดของ Mary Skelter Nightmare นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์ติดตามชมตั้งแต่ปีที่แล้วยันถึงตอนนี้นะ สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็สามารถไปย้อนดูย้อนหลังกันได้นะครับผม โอเค งั้นก็สำหรับซีรีส์นี้ก็ขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปนะครับผม ผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
愛は喜び決して見えないけれどいつだ。